เออ นั่นแหละ
เกือบเลย เกือบไหม้หม้อ
โอ้ น้องตองพากัน ทอดไข่ไฟไหม้
ยัง
หืม
ยัง
ยังไม่ไหม้บ่ ว้าวคนละถ้วยคนละชามเลยบ่ไม่ได้กินด้วยกันบ่
หนู
หืม
มันมันมันทำกินเองหนูก็ทำ
อ๋อ อ่ะน้องตองก็จะทำ
น้ำร้อน
กับข้าวแล้วฮะ
ที่ขาดไปเลยไม่ได้นั่นก็คือน้ำปลา
นะไปไปกินค่ะ โน่นมะแตงก็เอาออกไปกินเลย อืมเออใส่นั่นแหละแล้วก็มันมี
จะเฝ้าล้างก็ได้
มันมีซอสพริกไหม
ของหนูเดี๋ยวหนูใส่เองนะจ๊ะ
ซอสพริกเราไม่ได้เอามา
เอาใส่ผิด
อืม อืมใส่ถูกอยู่
เอา
ว่าใส่อะไรผิด
ใส่ถ้วยคน พ่ออยากกินอ่ะ
กินอะไร ไหน ก็เอาออกไปกินแต่ว่ายาแต่ว่ายาเกินไปนะ ห้ามกินเยอะกิน เอ่อครึ่งแก้วเอา
โอเค อ้าว
อะไร
ช้อนบูด
อืม เฮ้ยอย่าตั้งแห้งแล้วยำพอเปิดอะมันพุ่ง
หูอยู่
เด้อ เห็มมันละหันอาหา
ก็อีพอเปิดช้อน
เปิด
<coughs>
อีปาเยอะสอนตูตลอด
ตองก็กำลังจะทำกับข้าวอยู่
ที่จะมาแน่เนี่ยได้จะถังมันนะ
มันมันเปิดได้ไหม
เดินห้าน่ะมาเดินที่น่ะมดมันอื่นเนี่ยบอก บอก สิบสี่สิบสี่มันหัวสิมา
วันนี้วัน
เดี๋ยวคอยให้มีหัวจักแล้ว
เจ็ด
สิบสี่มันนี้สิบห้ามันอื่นวันจันทร์เพราะว่าหมดวันจันทร์
วันนี้วันที่เจ็ดนะ
วันที่พรุ่งนี้วันที่
เดี๋ยวเรากิน
ตอนวันนี้วันที่เจ็ด
กินน้ำกับข้าวบ่
วันที่เจ็ดนี่นะ
เออ
อื่นก็วันที่แปด
โอ้คอยบอกว่ามันก็
ถ้าเมื่อวันที่เลย
เปล่า
ที่เก่า
ตอนลูกของพ่อ
เรียกว่าไอ้บุญก็แรงยังมา ที่บุญจะอาบเลย
แม่พลิกงานวันวันที่เก้า แม่ค่อยพลิกงานวันที่เก้า
น่าจะมา
บ้านหนองไผ่
ไม่
คือแม่ท่านมาบอก
อืม อยู่บ้านหนองไผ่
มาแล้วอยู่บ้านน้องไปไม่มาปกโกะเลย ไม่มาเบิ่งไม่เท่าเลย ไม่เท่าก็ถูอยู่ปะ
มืออื่นก็ไปรับแล้วมืออื่นก็ไปรับเรา
มา
กัดพริกเต็มเต็มคอเลย
ถ้าไม่มาวัน
จะลองชิมดูก่อน ใคร
ที่ป่านเลยจ้ะไปดูป่าน
ไม่รู้ตอนมันซื้อ
ที่ป่าน
ขอเป็นแต่เนาะ
ที่ป่านอยู่ก็เออบอลไปอยู่ตรงในเท้าจะ
จะเฮิร์
ดู เนาะ
จะเฮิร์
ดู ไปแล้วก็มีอยู่ในไม่เท้าในวันนี้นะ
เขาบอกให้ดูนะ
เขาไม่อยู่บอกบอก เขาก็ได้ถอนอยู่คนเดียว
ชิมดู พริกก้อนไม่ชิมดูกินแล้ว น่ะ
กินเขามาหลายเขานะมันยังไม่ไหว
ก็จอง
กินมันดูกินไม่หลายค่ะ
เอาเข้าไป
เยอะกินเยอะเลยกิน
ลองดูว่าสองลองดู
แค่จ่อ
มีพริกด้วยนะ
มันใหญ่เลย ไม่เท่าหรือบ้าง
ทำไมไม่กิน
เอากินนะ
ทำไมไม่กินพริก
เอาไก่ทอดไป
ท่านกินแห้งลูกแห้งหลานแค่แน่มันเราได้กินแห้งลูกแห้งหลานเราตายโก
ทางบ้าน
ลูกหลานเนี่ยดีอยู่ น้ำก็ไม่ได้กินย้อน น้ำ ตัดมันค่ะ ท่านก็กินแห้งลูกแห้งหลานตายหลาน เราตายแล้วก็มันมีได้ชาแล้วตาย
มีกลิ่นแอปเปิ้ลด้วยกลิ่นแอปเปิ้ล
ไม่ถูกบอกเลย
อื
เลย
ม ไม่ที่อยู่ ที่อยู่นิ่งๆแบบนี้กับพริก เฮ้ย ที่อยู่นิ่ง
ไปก็ไม่ได้ฟังเสียงจบมาเล่นนะ
ผาไม่เห็นไปทางเลยเนาะ
ก็ไลน์มาให้ดู
ผา
มันหายรูปมาให้ดูด้วย
แต่ก่อนนะ
ว่า
ก่อน
ตัดที่
แต่ก่อนตอนที่เราไปเล่นน้ำก็
ตัวตัดที่
พ่อมีสร้างให้
มีพูดใช่ก็เลยเล่นอยู่นะตอนนี้
อ้าวเหรอ
อืมแต่ว่าน้ำน้อยมาก ว่าไม่ได้เติมน้ำอีกว่าจะเติมน้ำอยู่พรุ่งนี้ เอ้ยเติมไม่ได้พรุ่งนี้ยายแล้ว
อือหือที่เต็มเต็ม
วันนี้หัดกินเผ็ด กินเผ็ดได้เหรอก็เลยกินเผ็ดเอง อืม
มะพร้าวก็กิน
พาผู้ไปบาจิโลที่ก็ดูแล้วหันแล้วไม่เห็นบอก
มีไม้ใช่ไหม มีไม้ด้วย คุณตอง
ตัวแบบบันทึก
จำได้ไหมตอนนั้น อ๋อ
ตัวประมาณ
โอ้จ่อ
อ่ะน้ำมะพร้าว
เป็นมะพร้าว อยู่แล้ว
แล้วเรานั่งลงเล่นกันว่าทายจังหวัดเนี่ยทายอีกนะ
จบ
ทายจังหวัดอีกนะ
นั่นมาป่ามันถึง
เล่นไป
รอดมันขึ้นอยู่อ่ะรอด มันขึ้นอยู่อ่ะ
เออ มันไม่ไหวมันต้ม
เออก็กินรสน้ำมะพร้าว
ใช้หรือ
โอ้ขัดแข็งขนาดนั้น
มันต้ม
รถสีมันจะตั้ง เคยรถมาบอกพ่อ
ไม่ชอบกินรส น้ำผลไม้เนาะ
หรือ
ในมันน่ะ ในมันก็อ่อนอยู่
ใครอ่ะ ไปได้กินข้าวเช้าแล้ว
กินได้ว่าโอ้น้ำโนนมัน กินได้ว่าในมัน กินบ่ในมันเลย จะพากิน
ถึงได้ ถึง ไม่แต่ ไม่กินข้าวไม่กินข้าว
ว้าย
ไม่ชอบ
โอ้พอดีคูดกินเถอะ
ไป
นี่ ดูดีเอาโบ้งมาคูดกินเลยนี่
เอาช้อนมาแต่ไม่ใช้อะไรเลย
น่านี่นี่นี่ นี่ตอนนี้เลยคนกระบิงอ่อนๆ พูดกินพูดกิน
จอแล้วจอเอาช้อนเลย
นะครับตอนนี้น้องตองกำลังกินข้าว เช้านะครับ พูดกินเลย
ไม่ไหว
อิ่มแล้ววะ
ปลาอะไรนี่